สวัสดีค่ะ ไม่ว่าจะพามาชมกล้วยนะคะ กล้วยตอนนี้กำลัง กำลังจะ ค่อยๆทยอยออกนะคะ เพื่อนๆ วันนั้นก็ชมแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาชมตอนที่เขากำลัง กำลังนะคะกำลังค่อยๆออกทีละ หวีละหวีนะคะ นี่ไงคะเพื่อน นี่นะคะวันนั้นวันนั้นยังเป็นปลีอยู่นะคะ แค่สองวันนะคะ ดูสิคะเพื่อนๆ สวยงามนะคะ ดูผลของเขา ได้กี่หวีนะ อันนี้เป็นกล้วย กล้วยหอม คาเวนนิชนะคะ ดูสิคะ ก็ยังไม่ไม่อวบอิ่มเลยนะคะ ก็จะยาวนะคะ เหมือนกับนิ้วเลยสวยนะคะ เพื่อนๆ ได้กี่หวีหน้าหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดประมาณเจ็ดแปดหวีเนาะ นี่นะคะเราก็ไล่จากข้างล่างไป ตรงนั้นค่ะ พัฒนาการ ค่อยๆถอดออกมาทีละหวีนะคะ ดูนี่คะโอ้แข็งแรงเลยนะคะ แข็งงอนเลยนะคะ งอนงอนเลยนะคะเพื่อนๆค่อยๆหลุดร่วงลงเนาะ นี่โอ้โหแข็งเลยนะคะ แข็ง แข็งปังเลย อือหือ ขอจับหน่อยเด้อ โอ้ดูดิ ยังไม่เต็มที่เลยเนาะ ก็เหมือนเด็กคลอดใหม่เลยเนาะ ยังแบเบาะ ส่วนด้านบนนั้น เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ปลีเนาะ ปลีกล้วยเนาะ หลุดออกก็แสดงว่าเขากำลังส่งตัวนะคะ เพื่อนๆเนาะ คิดว่าอย่างนี้นะคะ อืม ก็สวยงามไปอีกแบบนึงเนาะ พัฒนาการ ของเขา เยอะเลย ฝักเยอะเลยนะคะ ลูกเยอะเลย สอง โอ้โห ยี่สิบ ยี่สิบลูกได้นะ แต่ละหวีเนาะ ยี่สิบ หืม มากกว่ายี่สิบนะคะเพื่อนๆ นี่นี่หวีเนี่ย หวีนี่เยอะเลย เดี๋ยวเดี๋ยว นี่หวีนี่เยอะเลยนะคะ โอ้โห เดี๋ยว สอง สอง สี่ โอ้โห เยอะเลยหวีนี่ ตัวนี้ล่ะคะ ตัวนี้ไม่เยอะนะคะเพื่อนๆ โอ้ เดินเข้าไปลำบากหน่อยนะคะ มีหวีเดียวนั่นแหละนะ ค่อนข้างจะจะอ้อมเลย หวีอื่นก็ไม่เท่าไหร่นะคะ แต่หวีนี่เยอะเลยนะคะ นี่เพื่อนๆดูข้างล่างนะคะ นี่เห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นไหม โอ้โห เยอะเลยหวีนี้ เนาะ แต่ละหวีไม่เหมือนกันนะคะจำนวนจำนวนของของลูก ของแต่ละกล้วยนะคะ เขาจะเรียกเป็นลูกเลยเนาะ ไม่ใช่หวีหรอก หนึ่งลูก ถ้าเป็นภาษาอีสานก็หน่วยหนึ่ง หวีหนึ่งนี่นี่หวีนี่มันจะมีอยู่ประมาณสามสิบหน่วยขึ้นจังซี่นะแม่นบ่ เนาะ ภาษาไทยก็มาภาษากลางเราก็ไม่รู้หรอกเนาะภาษาไทยนั่นแหละ อันนี้ก็บอกภาษาอีสานนะเฮานี่แหละ ก็ลดหลั่นลงมาก็ น้อยลงนะคะเพื่อนๆแต่ทึ่งหวีนั้นมากเลยนะคะ มองไกลๆแล้วดูสวยงามนะคะ สวยเนาะ เล็กน้อยๆนะคะ พัฒนาการของกล้วยนะคะ ที่กำลังจะจะเป็นเครือสวยงามนะ น้ำหนักเริ่มหนักแล้วนะคะ ต้องหาเชือกมาผูกโยงอีกแล้วล่ะ เชือกเส้นแค่นี้ไม่พอหรอกเนี่ย แค่นี้ลังไม่อยู่แน่ๆเลย นี่ก็เป็นทั้งสามเส้นแล้วนะคะ ก็มีอีกตั้งหลายตั้งหลายเครือนะที่กำลังจะเริ่มถอด หวีนะคะ ส่วนเครือนี้ก็ประทับใจมากนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่รับชมบายบายสไตล์บ้านๆพาชมธรรมชาติเกี่ยวกับ พืชพันธุ์ธัญญาหารนะคะ เข้าป่าเข้าดงไปเนาะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะ